สวัสดีครับ จะพามาชมนะครับ ตัวหายากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น ISUZU DMAX นะครับ เกรด ZP นะครับ เกียร์ธรรมดาด้วยนะครับ อ่าถ้าอยากได้กระบะตัวท็อปเกียร์ธรรมดานะครับ อันนี้คือท็อปสุดแล้วนะครับ ถ้าเกรด M ก็จะไม่มีเกียร์ธรรมดาให้เล่นแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวพาไปชมกันนะครับ อ่าตรงนี้นะครับ ด้านหน้านี่เหมือนตัว Z ทุกอย่างเลยนะครับ อ่าถ้าเป็นเดิมๆนะครับ จะต่างกันที่รายละเอียดล้อนะครับ ลายเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้จะได้เป็นอ่าสี two-tone นะครับสำหรับล้อนะครับ แต่คันนี้เปลี่ยนล้อมานะครับคันนี้ใช้ยางเดิมนะครับ นี่นะครับ ภายนอกจะเหมือนเกรด Z เลยนะครับอ่าตรงตรงนี้ ตรงนี้จะมีไอ้นี่แล้วนะครับ อ่าปุ่มอ่าสำหรับปลดล็อกล็อกรถนะครับ ด้านท้ายอะไรก็เหมือนตัว Z หมดเลยนะครับ ยกเว้นโลโก้นะครับ ตัวนี้ก็จะบอกไว้ว่าเป็น ZP นะครับ ส่วนถ้าเป็นเกรด M นะครับ ก็จะมีจุดเซ็นเซอร์นะครับ ทางด้านหน้าด้านหลังนะครับ นี่นะครับ สำหรับแถวสองนะครับ ก็จะเหมือนกันหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ตัว Z ขึ้นไปนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ นะครับ มีแอร์หลังนะครับ ช่องชาร์จเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ อ่า ด้านบนก็จะเป็นสีดำแล้วนะครับ ตั้งแต่เกรด Z ขึ้นไปนะครับ อ่าต่อมาจุดที่ต่างกันเยอะนะครับ ระหว่าง ZP กับ Z นะครับ อ่าก็จะเป็นเรื่อง อ่าอันแรกเลยเบาะนะครับ อันนี้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ อ่าปรับแปดทิศทางนะครับ อ่าที่เหนือกว่าตัว Z นะครับ อ่า Cruise Control มีเหมือนกันนะครับ หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ตรงกลางเจ็ดนิ้วเหมือนกันนะครับ ขึ้นไปให้ดูนะครับ นี่เลยนะครับ เหมือนตัว Z เลยนะครับ ที่ต่างนะครับก็จะมีนะครับขนาดหน้าจอนะครับ ตัวนี้จะได้เป็น เก้า นิ้วแล้วนะครับ อ่าตรงนี้นะครับ แล้วก็แอร์ก็จะเป็น Digital Dual Zone นะครับ ตัว Z ก็ยังเป็นหมุนอยู่นะครับ แล้วก็จะมี Push Start นะครับ ไฮไลท์เลยนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับสำหรับผู้ขับขี่ที่ชอบขับเกียร์ธรรมดานะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวท็อปสุดแล้ว นะครับ ก็ออปชันเนี่ยก็ความอำนวยความสะดวกอะไรเนี่ยเยอะเลยนะครับ ก็จะขาดแค่พวกเซ็นเซอร์อะไรพวกนี้นะครับ อ่าก็มาทึกหน้าก็จะมีแถมให้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่ากุญแจนะครับ นี่เลยนะครับ อ่าเหมือนตัวท็อปเลยนะครับ ต่างกันตรงที่ปุ่มสตาร์ทนะครับ จะไม่มีนะครับ อ่าตัวนี้ก็คือปลดล็อกล็อกรถนะครับ ถ้าเป็นเกรด M ก็จะสามารถสตาร์ทด้วยรีโมทได้นะครับ อ่าประมาณนี้เลยนะครับ อ่าไม่เน้นออปชันอะไรมากนะครับ อยากได้เบาะหนังก็ไปเกรด Z นะครับ อ่าถ้าชอบออปชันเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ก็เป็น ZP นะครับ หรือว่า Full Option เลยนะครับ ระบบความปลอดภัยจัดเต็มก็เป็นเกรด M ได้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ